What you gonna do when you're sitting all alone in your empty ass home with the motherfucking sawed off? Pop off the rock ship. Pop, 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 pop off the rock ship. What you gonna do when you're sitting all alone in your empty ass home with the motherfucking sawed off? Pop off the rock ship. Pop, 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 pop off the rock ship. My nose running like me from the police. It's been 3 weeks and I ain't got no sleep.
ค่ะนี่เลยสวัสดีค่ะ
อ่า สวัสดีครับ
ชื่อพี่อะไรคะ
วิทย์ครับ
พี่วิทย์โอ้โหเข้มมากแหละพี่ต้นอยู่กับใครนึกว่าแบบว่า
คมเข้มมากอ่ะ
อะไรนะอยู่ข้างๆพี่ต้นนี่เหมือนกันเลยอะมีเคราเหมือนกันถ้าใส่แว่นนี่หน้าคล้ายพี่ต้นเลยเนี่ย
เออเอาไหม
<laughs> อย่าเลยพี่ต้นพี่เขาหล่อพี่เยอะ อ่ะ
อ่ะ
ต้องถามเลยว่าคันนี้นี่คือของพี่ใช่ไหม
ครับผม
อ่ะรถอะไรคะ
ซีวิคคูเป้ครับ SI ครับปี 2000
อ่ะ ปี 2000ใช้มากี่ปีแล้วคะ
3 ปีครับ
3 ปี ทำอะไรมาบ้าง
ทำใหม่ทั้งคันแล้วครับเพราะความมา
อ่ะ คว่ำมา
โอ้
พี่ไปคว่ำหรือว่าคันเดิมพี่ซื้อซากมา
อ๋อเปล่าครับขับเดิมๆแล้วก็ความก็เลยทำแต่งเลย
อ๋อคือแสดงว่า
อ๋อเออเพราะขับเดิมๆมาชอบคว่ำไงพอแต่งแล้วไม่คว่ำก็เลยแต่งเลยเออ
อ่ะเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน พอบอกว่าเป็น Civic Coupe คนจะอาจจะงงว่าเอ๊ะ Civic Coupe มันคือยังไง
เออ
ก็เป็นรถสองประตูอะครับเป็นรถตัวนอกครับผม
ค่ะ อืม
ก็คือเป็น body คล้ายๆ Civic ตาโตทั่วไปแต่
ใช่
อ่ะ
ประตูจะมีสอง
ใช่ครับ
เมื่อก่อนเคยเข้าใจนะเคยเข้าใจว่าเอ๊ะสี่ประตูเอาไปโป๊ปิดเป็นสองประตูหรือเปล่า
อ๋อ ไม่ใช่ใช่ไหมไม่ใช่ใช่ไหมอ่ะแล้วนี่สี่ประตูนั่งได้กี่คนสี่คน
<laughs> แต่มันดูสั้นๆกว่าเออ
อันนี้สองประตูก็นั่งได้สี่คนเหมือนกันครับ
สองประตู
เอาจริงเหรอทำไมอ่ะ
อ่ะสองคนหลังไม่ต้องขึ้นเวลาจะขึ้นต้องลำบากคนขับไงพับเบาะ
ต้องไปขึ้นฝาโปร่งหลังครับ
จริงเหรอ
ใช่เหรอพี่อย่ามาอามผม
เอาขึ้นได้เหรอ เออหนูว่ามาตรงไหนพี่ไปขึ้นให้ดูซิมันขึ้นยังไงปะ
ก็พับฝาโปร่งหลังเอ้ยพับเบาะหลังเลยครับ
เออ อ๋อ
พับเบาะ
ตอนที่คว่ำไป ปั้นนานไหมพี่กว่าจะกลับมาเป็นแบบเนี้ย
ก็1 ปีอะครับ
โอ
อืมค้ว่ำไปแล้วเป็นอะไรไหมคะพี่ตอนนั้น
ไม่เป็นครับได้ roll bar ช่วยไว้
อ๋อได้ลงมาช่วยไว้อืมหืม
อ่าฮะ ก็เลยไม่เป็นไร
แต่
เห็นสี roll bar ปะ
เออ อ๋อโลบาสีส้มมาเหรอ
เป็นไงตัดกับสีรถสีน้ำเงินเลย
อืม อืมใช่
อ่ะ จะพูดว่าอะไรดี มีอะไรที่แบบว่าตอนที่เริ่มที่คว่ำไปทีแรกปุ๊บ
ไปทำอะไรมาเออ
อย่างแรก พอเห็นสภาพแล้วจะทำยังไงกับมัน
ก็คิดแล้วว่า จะใส่พวกสลูปหรือว่าก็พวกของชุบพวกรายละเอียดทุกอย่างให้มันเป็นรถใหม่มือหนึ่งนะครับ
อ๋อ
ก็เหลือแค่ว่าเครื่องกับ body แค่นี้
ตอน
อ่ะ
คว่ำมานี่รถมันเยินไหม
เละครับก็ตีลังกา10 กว่าตลบ
โห
แล้วทำไมถึงคว่ำมาพี่
ถนนลื่นครับ
อ๋อไม่ได้เมาไม่ได้อะไรใช่ไหมเออ
ไม่ได้เมาครับไม่ได้เหยียบ
เออ
ครับผม
เนาะ
ไม่จริงๆเมาแต่ว่าบอกตำรวจไปแล้วว่าไม่เมา
ไม่เมาเออไม่ได้นะเมาแล้วขับเดี๋ยวนี้กฎหมายแรง
บอกไปแล้วไม่เมาตอนนี้บอกเมาไม่ได้
เออ นะเออแล้วก็เรียกว่าก็ทำมาใหม่หมดเลยทั้งคันเลยทำอะไรไปบ้างอ่ะพี่
อืม
ก็ส่วนใหญ่เป็นของเดิมอะครับเบิกของเดิมมามือหนึ่งก็เปลี่ยนใหม่แค่นี้
ของเดิมนี่คือยังไงอ่ะต้องถามก่อน
ก็คือเป็นของเดิมตรงรุ่นนะครับ
อ๋อ
ทุกอย่าง
ก็เรียกว่าซื้อใหม่ทุกอย่างแต่เบิกเรียกว่าเป็นเบิกเหมือนแบบว่าซื้อของใหม่มือหนึ่งของเดิมมันมาใช่ไหมอ่
ครับผม ใช่ครับ
จริงๆถ้าซื้อใหม่ยกคันง่ายกว่านะ
า เออหนูว่าง่ายกว่า
แต่คือการปั้นกับรถที่มันมีประวัติแล้วทำให้มันกลับมาเหมือนเดิม
เออ
มันมีเสน่ห์กว่าในทางจิตใจ
มันเป็น story ไงใช่ไหมเรียกว่ามันมีแบบว่าจิตใจคือเราทำมันพังอ่ะแล้วเราก็อยากจะทำมันสวยด้วยมือของเราใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
เออมันเป็นแบบนั้นโลกสวยด้วยมือเราเอออ้าวไม่ใช่เหรอ
อ่ะ ไม่ใช่ อ่ะให้พี่ฝากข้อคิดกับคนที่ขับรถแล้วแบบว่าจะ
เออ
ยังไงดี
ก็จริงๆแล้วบางทีมันเหมือนกับเราไม่ได้แข่งไม่ได้เห้าหรือว่าไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับบางทีอุบัติเหตุมันเกิดได้เสมอไงถ้าเกิดเราขับดีแล้วเงี้ย
อ่ะ ใช่ อ่ะ
บางที สภาพอากาศสภาพท้องถนนหรือไม่ก็สภาพแวดล้อมแล้วก็คนขับคันอื่นเงี้ยถ้าเกิดว่าไม่ระมัดระวังเงี้ยครับอุบัติเหตุมันเกิดได้เสมอ
อ่ะ ใช่นะ
คือเวลาขับรถนอกจากเราต้องระมัดระวังตัวเองแล้วเราก็ต้องเผื่อระมัดระวังเพื่อไม่ให้คนอื่นมาชนเราด้วย
อ่ะ ใช่
อย่างบางทีเราขับรถมาปุ๊บข้างหน้าเบรกกระทันหัน
อ่า
ก่อนที่เราจะเบรก กระทันหันลงไปอีกทีเนี่ยหันไปมองกระจกหลังนิดนึงข้างหลังมีรถตามหรือเปล่า
อืม อืม
ถ้าเกิดว่าเรารู้มีรถตามเราควรจะเผื่อมันเป็นช่วงวินาทีเดียวอ่ะ
ใช่
คือถ้าเกิดว่าเราไม่เผื่อปุ๊บเราเหยียบไปข้างหลังไม่ทันตั้งตัวก็ชนตูดเราอยู่ดี
ที่สำคัญคือมันต้องมีสติตลอดเวลาใช่ไหมคะพี่วันนี้ขอบคุณพี่วิทย์มากค่ะขอบคุณค่ะ
ใช่ นะ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
Be my little rock and roll queen. Be my little rock and roll queen. Be my little rock and roll queen, yeah. Be my little rock and roll queen. You are the sun. You are the only one. You are so cool. You are so rock and roll. Be my little rock and roll queen. Be my little rock and roll queen. Be my Rock and roll queen, be my, be my, be my rock and roll queen.
ค่ะนี่เลยสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
อยู่กับพี่อะไรคะ
ตั้มครับ
พี่ตั้ม
พี่ตั้มครับ
มีฉายาอะไรในกลุ่ม EK ขับไหม
ไม่น่าจะมีนะครับ
ไม่น่าจะมีเรียกว่ามาอยู่ในกลุ่มนี้นานหรือยังคะ
ก็ อยู่ได้ประมาณเกือบปีครับ
อึ้งอยู่หรือว่าอะไรอยู่เนี่ยทำไมตอบช้าจังสโลว์จังเลย
ยังตั้งสติไม่ได้
อ๋อไม่ต้องกลัวหนูสวยอ่ะไม่ต้องเขินความสวยของหนูหรอกหนูสวยอยู่แล
ใช่ห้รือใช่หรือ
ว ใช่สิต้องถามเลยว่าอันนี้คืออะไรคะ
เอ้ย
นักเลงไงนักเลงอ้าวหลุดจริงๆด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คือถ้าดึงออกมานี่ฝากระโปรงหนีบลงมาไม่รู้นะหนีบตูดคุณไม่รู้นะ
เอาจริงเหรอ ว่าหนูหลบทางต้องถามเลยพี่ขับรถรุ่นอะไรคะพี่
Civic EK ครับ
EK ปีไหนคะ
รถผมเป็นปี 96 แต่แปลงเป็นปี 2000 ครับ
อ๋อ
ปี96ถามก่อน body เนี้ยมันเริ่มที่ปีอะไร
96
อะไร
96หันไปถามใคร
รถใครเนี่ย
หันไปพยักหน้ากับใครหันไปพยักหน้ากับใคร
รถใครเนี่ยสรุป แล้วทำไมต้องถามคนนู้นด้วย
พี่ครับ
อ๋อรุ่นพี่
ใครอ๋อคนนั้นกูรู
เออกูรู้
อ๋อ
กูเนี่ยแหละรู้ เออ
ถาม96งั้นไม่ถามพี่จะถามพี่จบที่ปีอะไร
เขิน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 
จบที่ปีอะไร
อ่ะ
จบที่ปีอะไร 2000 ครับ
เฮ้ยพี่ทำการบ้านมาบ้างคะเนี่ยทำไมต้องหันไปหาเพื่อนตลอดเวลาเลยอ่ะ
เอาแล้วล่ะ
ไม่ค่อยรู้เรื่อง
อ๋อไม่ค่อยรู้เรื่องคือมีแต่ตังค์อย่างเดียว
ใช่
ทำอย่างเดียวมีแต่ตังค์อย่างเดียวเออ
ครับ
แล้วเพิ่งได้รถมา
เนาะ ใช้มากี่ปีแล้ว
2 ปีครับ
อ๋อ ศึกษาหน่อยนะพี่ <laughs> ต้องกลับไปถามแล้วนะ
เฮ้ยพี่ให้เกียรติพี่เขาหน่อยออกทีวีเออ
อ๋อ อ๋อโอเคโอเคอ่ะ
อ่ะถามต่อถามต่อ
นี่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 เห็
อ่ะ
นนี่ เนี่ยทีเด็ดเลย
ไหนอ่ะ เนี่ย
ให้บอก
เครื่อง
เครื่องมันคืออะไรอ่ะพี่
มันเป็นเครื่องของ K20A ครับฝาแดง
อ่า อืม
มันจะอยู่ในอะไรนะ
แล้วมันดียังไงมันเด็ดยังไง
มันเรียกว่าอะไรอ่ะ
ถามพี่เขาแกล้งแกล้ง
อ๋อเหรอ
มันดียังไงอะคะ
มันดียังไงก็คือมัน บอกไม่ถูกอ่ะคือเครื่องเดิมๆมันแรงอยู่แล้วอ่ะ
อ่า
เครื่องเดิมๆมันแรงอยู่แล้วแล้วเรามาทำอีกนิดหน่อยมันก็แรงแล้วครับ
อ่า อ๋อแล้วมีความชื่นชอบยังไงมันแปลกกว่าเครื่องตัวอื่นยังไงอะคะ
ไม่ต้องทำเยอะ คือชื่นชอบยังไงคือเครื่องใน Honda โอเคทุกตัวแต่จังหวะ
อ่ะ
เครื่องอ่ะผมมันพังเครื่องบล็อกบี
อ่ะ
เราก็เลยขยับขึ้นมาเป็นเครื่อง K ครับ
อ๋อ
จริงๆ K20 มันเป็นเรียกว่าเป็นตัว top ของ Honda เลย
อ๋อมันเป็นเครื่องของอะไรอะคะพี่
ของ DC5 ครับ
อืม
พวกอะไรนะเป็น Ertiga DC5
อ๋อ
เป็นตัวสูงขึ้นไปเลย
อ่าฮะ อืม
พวก Type R อะไรพวกเนี้ยสูงสูงไปเลยอ่ะ
อ๋อมันเป็นเครื่องใหญ่เหรอหรือว่าไง
มันก็เครื่องบล็อกเรียกว่าใหญ่ไหมมันเป็นเครื่อง2,000ใช่ไหม
ใช่ครับเครื่อง 2000 ซีซี
อ๋ออืมอืม
ก็คือส่วนใหญ่มันจะไม่อยู่ในรถไซส์นี้ไงมันจะอยู่ในรถไซส์ใหญ่
อ๋อ อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วแล้วเอามาใส่ในรถไซส์แบบนี้มีปัญหาอะไรบ้างไหมคะพี่
มีปัญหาไหมไม่มีนะครับก็คือ
อ่า
อู่ที่ทำมาคือเขาทำแล้วจบ
อ่า
ไม่มีปัญหาตามมาที่หลังแน่นอน
อ่าก็เรียกว่าตั้งแต่ใช้มาก็ยังไม่เคยมีปัญหาอะไรใช่ไหมคะ
มันก็อาจจะมีบ้างนิดๆหน่อยๆพอเครื่องพอเราใช้ไปมันก็อาจจะสึกหรอบ้าง
อ่า ค่ะ
เรื่องของแต่ละอย่างพวกคาร์ดพวกอะไรพวกนี้นะครับ
อ่า อ๋อมันก็เป็นบางเวลา
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครสงสัยเรื่องว่าเอ้ยวางเครื่องอย่างนี้มันจะมีปัญหาหรือเปล่า ลองเข้าไปในกลุ่มเขาดู Civic EK Club Thailand นะ
อ่า ใช่ไหมคะเป็น Facebook หรือแฟนเพจคะ
ลองไปถาม
Facebook ครับ
อ่ายังไงวันนี้ขอบคุณพี่ตั้มมากค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
Fuck you.